สวัสดีครับ วันนี้ผมเจอบั๊กในเกม Coral Island ครับ พอดีตอนกำลังจะไปทำการอัปเกรดอุปกรณ์ที่บ้านคนยักษ์ ผมก็ได้นำเอาพวกอัญมณีมาอัปเกรดพวกอุปกรณ์การเกษตรของผม ตอนที่กำลังอัพก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่พอตอนที่จะกลับผมไปเห็นว่าอัญมณีที่คิดว่าหมดไปแล้วยังเหลืออยู่ ก็เลยเข้าไปอัปเกรดใหม่ พอคิดว่าหมดแล้วออกมาก็ยังเห็นอยู่อีก ก็เลยตั้งใจดูว่ามันเป็นเพราะอะไร สรุปแล้วคือ ผมเจอว่าถ้าผมกดเข้าไปในเมนูอัปเกรด จากนั้นก็กดออก ไอเทมที่อยู่ในช่องที่เราเลือกจะเพิ่มขึ้นหนึ่งอันครับ ก็เลยลองเพิ่มแท่งทองคำดู ก็พบว่าจำนวนเพิ่มขึ้นเหมือนกัน นี่ถือว่าเป็นบั๊กที่ดีครับ แต่คิดว่าเขาคงจะมาแก้เร็วๆนี้สำหรับตอนนี้ถ้าใครอยากจะลองเข้าไปเล่นดูก็เข้าไปเล่นดูได้เลยครับ เกม Coral Island สนุกดีอยู่เหมือนกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ